สวัสดีกันด้วยนะขอต้อนรับขอต้อนรับสู่เกม PES สองพันยี่สิบครับผมนะโอ้โห ก็ไม่ได้ทำคลิปกันเสียนานเลยนะครับผมนะก็ ยังไงก็ขี้เกียจทำด้วยนะ <laughs> มา อันนี้ก็จะพยายามกลับมาทำแล้วกันครับผมนะตอนนี้ก็ PES ยี่สิบเนี่ยก็อัปเดตมาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะวันนี้นะ ก็มีเรียกได้ว่าตำนานนะ แล้วก็พวก เออ ไอเนี่ยพวกเนี้ย มาให้เราเปิดเล่นกันนะครับผมนะผมก็ได้มาแล้วนะผมได้ซอนมาแล้วนะ แล้วก็บูโน่ครับ แล้วก็ทางด้านกองเต้นะ แล้วก็คลิปรีวิวนักเตะเนี่ยก็จะมีนะครับผมนะผมทำไปแล้วครับเป็นใครเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับผมนะอ่าผมทำไปแล้วครับ โอเคก็ลีกเอิงนี่ผมได้มาสองคนนะครับก็ เป็นนี่ฮะ อาลัวอาลัว <laughs> แล้วก็เอดูอาโดคามาบุงก้าครับผมนะ คนที่ status เยอะกว่ากองเต้นะถ้าอัพเต็มเนี่ย เก้าสิบแปดเลยนะโอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้คือกลับมาทั้งทีเนี่ยเรามาเกลือกันดีกว่าครับมันแจกเราฟรีสาม อันเลยนะแล้วก็มีบอลดำเปิดอีกนะฮะแล้วก็มาบอลทองนะมา เรียกน้ำย่อยด้วยบอลทองก่อนเลยดีกว่าครับผมนะ let's go ปั๊บเอามีค้าง มีค้าง อิตาลีครับผม อิตาลี เบอร์เจ็ด โอ้คาซิเยโค คาซิเยโค คาซิเยโคเนี่ยนะ ก็ช่วงนี้มิลานฟอร์มดีนะไม่แพ้ใครมาเยอะแล้วนะสิบกว่านัดแล้วมั้งใช่ไหม แต่อันนี้แมวขายไปฮะทำทุนครับผม <laughs> เอามาต่อสัญญา ต่อมา บอลที่สอง ของบอลโกลนะฮะ อะไรอังกฤษอ่าอังกฤษครับผม เฮ้ยเบเยรินเหรอมีแล้วนะ ต่อเบเยรินครับผมอ่าอาร์เซนอลนะฮะ รอบ final เจอกับเชลซีใช่ไหม เอฟ เอ คัพนะ โอโอเคครับเป็นอีกแบ็กอีกคนหนึ่งนะในเกมนี้ที่เก่งมากเลยนะเพราะว่าเร็วมากนะฮะ ส่วนค่าพลัง defense เนี่ยก็พอใช้ได้นะถ้าเราอัพเต็มนะ พอใช้ได้ครับเบียรินนะแต่มีแล้วก็ขายไปครับ <laughs> ขี้เกียจเอาไปย่อยนะขี้เกียจไปนั่งเข้าออกครับมาบอลดำกันเลยดีกว่า let's go ครับผมนะ บอลดำที่ผมอยากได้นะผมอยากได้เอเดนอาซานะหลุยส์ซัวเรสไอ้พวกนี้นะ ที่ผมยังไม่มีนะ ตัวอื่นก็มีเกือบหมดแล้ว <laughs> เอลิซองเบเกอร์ก็ได้นะมาลุยกันเลยดีกว่า ปึ๊บอังกฤษกูว่าเจมี่วาร์ดี้แน่เลย เฮ้ย เดอะบอย เดอะบอยมีแล้วนะ โอ้โหถ้า ถ้าถือว่าถ้าผมสมมติว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วมาเล่นแล้วเปิดได้ The Boy นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะอันจริงๆเพราะว่า มันเก่งครับแต่ผมมีฟิวเจอร์มาแล้ว ก็ตัวนี้ก็แน่นอนครับ ขายแดกครับ <laughs> ได้เจ็ดพันแปดเลยนะขายได้เจ็ดพันแปดเลยนะ อ่า มาครับเรามาถึงเมนูหลักกันแล้วครับผมนะโอ้วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะอาจจะได้ยินเสียงหมาหน่อยขออภัยด้วยนะหมาแม่งเยอะจริงนะ นี่ครับตำนานนะคนแรกครับใครวะ คูเลอร์นะ สูงสองเมตรสองเซนครับ พอๆกับปีเตอร์เขาอ่ะเนี่ยพอๆกับปีเตอร์เขาเลย เฟเดริกลุงเบอร์ครับตำนานอาร์เซนอลนะ ก็โรแบนปีแรสนะปีแรส อาร์เซนอลมีพาติกไคเวิร์ด ของบาซ่านะเบคแฮมครับแม่อยากได้มากครับเบคแฮมจะแก้ผ้าครับ ปูโยครับปูโยก็อยากได้นะมอริดี้ไม่เอามอริดี้มีแล้วนะ ฟิโก้ครับฟิโก้ก็โอเคฮะอาจจะไม่ได้เก่งมากอู้แฟงไร้กาด ไร้กาดนี่โอเคนะสูงสูงมากเลยนะ ก็สูงมากแล้วก็ค่า defense ดีมากนะ คาซิยาสก็มีแล้วครับ อันเดียปิโลครับอ๋อ โหโยนบอล น่าจะแม่นมากอะ แต่ speed ช้าไปหน่อยนะ เนตเวดก็มีแล้วนะนี่ครับแฟนพาเทสครับโอ้อยากได้มากครับมาโก้แฟนพาเทส โอ้สุดยอดนะ แล้วก็ โรมานิเกอร์นะ ใช่ไหมอ่านถูกว่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ โหนี่น่าจะคมจริงฮะวิ่งเร็วด้วยเรียกได้ว่านี่ครบชุดครับผม ส่วนคนอื่นๆเอ้ามีประตูด้วยนะมีกีแวนนะ อยู่ทีมอะไรไม่ทราบนะฮะ โอ้ stat ก็ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่ มาเปิดกันเลยดีกว่า let's go ครับมันต้องได้สักตัวหนึ่งอะวะ <laughs> แรกๆมาก็แห้วแดกซะแล้วนะฮะ ใครครับอิตาลี อุตะมะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ใครวะ ใครวะ เบอร์สิบแปดโรม่า โอซานโตมันครับ เฮ้ยมันเป็น อิตาลีใช่ไหมเออเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับ มา อันต่อมาครับ ว่าเกลืออีกแน่เลยเพื่อนผมเปิดไปบอกว่ามาได้เกลือครับเฮ้ยไม่เกลือเว้ยเฮ้ยมันจะมันจะตัวซ้ำหรือเปล่า อย่าซ้ำก็พอ น่าจะ เฮ้ย ใครวะ ดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยเฮ้ย โอ้กี้หลุยฟิโก้ เฮ้ยแต่โปรตุเกสใช่ปะ อ๋อหลุยส์ฟิโก้ครับ โอ้ มันก็โอเคแหละ ก็โอเคฮะ ถือว่า ใช้ได้นะแต่ปีกแต่เป็นปีกที่ช้านะครับ น่าจะจับน่าจับไปเล่นกลางรุกมากเลยอะ อืม อีกอย่างหนึ่งเป็นปีกขวาแต่ ถนัดเท้าขวาครับ แต่เล่นซ้ายก็ได้นะ นี่ก็ โอ้ครบชุดครับ มา ได้มาแล้วครับตำนานครับ มาครับไปขายนักเตะมาครับผมนะมามาเปิดอันสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมนะ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะอันนี้ไม่ขี้เหร่นะไม่ตัวไหม ไม่มาแล้ว มาอะไรบ่อยวะ อังกฤษ อังกฤษ เบอร์สิบเก้า เลสเตอร์แน่ๆเอ้ยไม่ใช่เลสเตอร์เมสันเมาส์ครับ <laughs> เสื้อมันเหมือนกันนะมันไม่มีโลโก้ เมสันเมาส์ครับก็ โอเคนะ แต่ผมมี future มันแล้วไง ก็ไปครับขายครับ <laughs> ทำทุนครับ ก็โอเคครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วน เออใช่ใช่เราไปดูนี่ก่อนดีกว่านี่ ทีม Team of the Week ครับผมนะแหมมีใครกันบ้างฮะมีเมสันเมาส์นะเออนี่เมสันเมาส์โอ้โห ค่าพลังถือว่าดุเลยนะถือว่าดุเลยโอเคเลยครับผม ต่อมาครับเฟอร์ไลนี่ครับแฮตทริกครับผมนะ ในเวลากี่นาทีวะแปดนาทีใช่ไหมทำประตูจากลูกโหม่งนะแล้วก็แฮตทริกโอ้โหสุดยอดเลยหลังจากหายเป็นโควิดนะเนี่ยแม่งไง heading มาเก้าเก้าเลยครับผมนะโอ้โห สุดยอดว่ะอยากได้เหมือนกันนะเฟอร์ไลนี่อยากลองดูครับ เกสซี่ครับเฮ้ยมหาเทพครับผม <laughs> ยิงปิด เออยิงปิดฤดูกาลนะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมนะ ติด future เลยครับแหมทั้งฤดูกาลแม่งยิงลูกเดียวนะใช่ป่าวะ ยิงอยู่ไม่กี่นัดนะแม่งมาติด future เลยครับผมนะคนอื่นยิงกันเป็นแทบเป็นแทบตายครับ แล้วก็เออเฮซ่านะ โอ้โหถ้าสะกดผิดนี่มันชีวิตเปลี่ยนเลยนะชื่อวันนี้เนี่ย แต่โดยรวมก็โอเคนะแบ็กเกมนี้มันหายากครับโอ้เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาด้วยก็โอเคครับโอเค คนต่อมาครับใครวะ วิเลโตวิเลโต ของโรม่านะคนนี้ ตัดโดยรวมก็อืมโอเคอ่ะก็ใช้ได้แหละ ต่อมาอเล็กซานโดครับแหมอเล็กซานโดนี่อยากได้มากเลยนะเพราะว่า เป็นแบ็คที่เรียกได้ว่าเล่นเกมรุกก็ดีเกมรับก็ดีครับอเล็กซานโดนะครับ ใช้ได้เลยครับใช้ได้ โรเมโลลูกากูครับมายิงเรียกได้ว่าเท่ากับโรนัลโด อาร์ ไนน์ เลยนะใช่ไหม อ่าลูกากูครับ ได้นะ อยากได้เหมือนกันครับ ลูกากูครับ ผมชอบสไตล์กองหน้าเนี่ยแหละ ตัวใหญ่ๆเร็วๆเนี่ย มาเชสนี่ครับ วัตเชตเชสนี่นะ ก็ติด future บ่อยอยู่นะ โอ้โห โคตรโกงเลยครับ ค่าพลังมันเนี่ย อะไรวะเนี่ย อิโมบิเล่ครับ มา อิโมบิเล่นี่ก็เรียกได้ว่า อืม ยิงเกือบเท่าๆโรนัลโดเลยใช่ไหมในฤดูกาลนี้นะ เรียกว่ายิงดุมากครับสำหรับอิโมบิเล่ในฤดูกาลนี้นะ ต่อมาครับ โอมาเบยังครับผมนะจรวดทางเรียบนั่นเองนะโอ้โหจบสกอร์คมว่ะ แล้วก็วิ่งเก้าเก้าด้วยนะ ตัวนี้นี่ต้องลองใช้กันดูครับผมนะ ใครชอบสายแทงทะลุช่องเนี่ยตัวนี้แน่นอน เควินเดอบรอยครับ เควินเดอบรอยนะ ตัวนี้โยนบอลแม่นมากครับนะเคยลองแล้วนะ แต่ติดที่มันช้าไปหน่อยนะครับผมนะ ติดที่ช้าไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม โอเค ก็ future ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องไปดูมันหรอกนะ ของญี่ปุ่นนะ ก็มีใครก็คุณก็ดูกันเองแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวนักเตะนะครับผมนะ อ่าไม่ได้ทำกันเสียนานเลยนะครับผมนะ กลับมาทั้งทีนะครับ ก็วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับผม